สวัสดีครับวันนี้ TOPโซล่าเซลล์อยุธยานะครับนะฮะวันนี้ก็จะมาส่งงานนะครับนะฮะให้กับทาง ลูกค้านะครับในนามบริษัทนะครับก็คือนะครับลูกค้ามีโจทย์ว่านะครับ <coughs> ลูกค้ามีโจทย์ว่า คือต้องการนะครับชุด backup นะครับเซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์นะครับที่เกี่ยวกับการสั่งงานนะครับผ่านออนไลน์นะครับโดยที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ จะต้องไม่ดับนะครับถ้าหากไฟการไฟฟ้าดับนะครับเซิร์ฟเวอร์จะต้องไม่ดับนะครับภายใน 12 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับ12 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยถ้าหาก backup ได้มากกว่านั้นก็จะดีนะครับเสร็จแล้วทางเราได้คำนวณนะครับได้คำนวณ load ของ การใช้ของลูกค้านะครับใน เซิร์ฟเวอร์จะมีห้องด้านในนู้นแล้วก็ ห้อง IT ฝั่งนี้นะครับ นะฮะในโซน backup ของเรานะครับก็จะเป็น อินเวอร์เตอร์นะครับขนาด 10 กิโลวัตต์นะครับเป็นหม้อแปลงเทอรอยด์นะครับในการ backup เราจะแนะนำลูกค้าให้เป็น backup ที่เป็นหม้อแปลงนะครับแล้วก็จะเป็นตู้ combiner นะครับของเราดีไซน์ให้ใช้การไฟฟ้าเป็นหลักนะครับหลังจากการไฟฟ้าดับนะครับเขาจะสลับไปใช้ แหล่งจ่ายที่2คือแหล่งจ่ายของอินเวอร์เตอร์นะครับหลังจากการใช้เสร็จแล้วนะครับหากมีไฟการไฟฟ้ากลับคืนมานะครับหากมีไฟการไฟฟ้ากลับคืนมานะฮะแบตเตอรี่นะครับ ก็จะโดนชาร์จนะครับก็จะโดนชาร์จนะครับ โดนชาร์จกลับคืนมานะครับ นะฮะ การติดตั้งของเรานะครับก็จะมีแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้เป็น ระบบ 48 โวลต์นะครับ 300 แอมป์นะครับจำนวน 6 ลูกนะครับ backup ที่ 90 กิโลวัตต์นะครับ backup ที่ 90 กิโลวัตต์นะครับนะฮะส่วน เซิร์ฟเวอร์ของลูกค้านะครับก็จะเป็นนะฮะ ก็จะเป็นการ ดูแลเกี่ยวกับ วงจร ของลูกค้าที่จะต้องใช้ 24 ชั่วโมงโดยที่ไม่ให้มีการดับเลยนะครับนะฮะ ตอนนี้ทางเราติดตั้งเสร็จนะครับ ทางเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็ อยู่ขั้นตอนการ test ระบบนะครับนะฮะอยู่ขั้นตอนการ test ระบบนะครับตอนนี้ก็ปล่อยให้ ทาง ระบบ backup นะครับ ชาร์จไฟจากการไฟฟ้านะครับระบบนี้จะไม่ได้ใช้ แผงโซลาร์เซลล์นะครับจะใช้การชาร์จจาก การไฟฟ้านะครับหากการไฟฟ้าดับถึงจะมาใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับหากไฟการไฟฟ้ากลับมาจะโดนไฟการไฟฟ้าชาร์จคืนใส่แบตเตอรี่เป็นอย่างนี้ทุกๆรอบนะครับนะฮะแล้วก็จะมีการ PM หรือการ test ทดสอบของการใช้แบตทุกๆเดือนนะครับนะฮะ นะครับ หากใครสนใจนะครับการติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่เป็นระบบ off grid นะครับ on grid นะครับ on off grid hybrid นะครับ ถ้าเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับถ้าเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ วันนี้ทาง Top Solar Cell นะครับก็ได้ติดตั้ง off grid ให้ทางลูกค้านะครับ เสร็จแล้วนะครับเหลือ test ระบบให้กับลูกค้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะต้อง ดีไซน์ ตู้ตัวนี้ใหม่นะครับเพื่อจะให้ พร้อมใช้กับระบบ backup ของเรานะครับเสร็จแล้วนะครับวันพรุ่งนี้เราก็จะมีการติดตั้ง ลดค่าไฟนะครับเป็นระบบ on grid จำนวน30 กิโลวัตต์นะครับเป็นแผง550 วัตต์จำนวน56แผงนะครับในวันถัดไปนะครับนะฮะ ใครสนใจ การติดตั้งและดีไซน์ ของทางเราก็สอบถามทักเข้ามาได้เลยนะครับทักเข้ามาสอบถามกันนะครับหลายๆคนก็จะสอบถามว่าทำไมไม่บอกราคานะครับบ้านแต่ละบ้านนะครับโหลดการใช้ไม่เหมือนกันนะครับไม่สามารถที่จะไปยึดราคาเหมือนบ้านคนอื่นนะครับ พอติดตั้งเข้าไปแล้วครับก็จะมีปัญหา ระหว่าง ลูกค้าและช่างนะครับนะฮะให้เราดีไซน์ให้เป็นเคสเป็นเคสนะครับให้กับทางลูกค้าจะดีกว่านะครับนะฮะ นะครับ ตอนนี้นะครับ ATS ใช้ไฟนะครับ AC นะครับ เป็นหลักนะครับหากไฟ AC หากไฟ AC หรือไฟการไฟฟ้าดับนะครับเขาจะสลับนะครับมาโชว์ สถานะ LED ที่ฝั่งขวามือ นะครับ นะฮะเสร็จแล้ว UPS ในตัวของ ตู้ของซอฟต์แวร์เนี่ยครับเขาก็จะมี UPS ในตัวนะครับพอเขาสลับอยู่โดยประมาณ1 sec นะครับเขาก็จะนะครับUPS ก็จะ จับ ว่ามีไฟดับนะครับพอจับได้นะครับ นะฮะเขาก็จะแจ้งเตือนเข้าไปที่โทรศัพท์ของลูกค้านะครับ นะฮะ นะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ในขั้นตอนการ test นะครับ ยังทดสอบการชาร์จการดึงไฟออกมาใช้นะครับ นะฮะก็พรุ่งอีกประมาณวันถึง2วันก็จะส่งงานลูกค้านะครับ นะฮะสำหรับวันนี้ Top Solar Cell ก็ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ Top Solar Cell ขอสวัสดีครับ